เรื่องจริงของนักสร้างแรงบันดาลใจ นักสร้างแรงบันดาลใจไม่น้อยก็เป็นโรคซึมเศร้าเสียเอง เพราะบุญบางอย่างทำให้ช่วงหนึ่งของชีวิตเขาสำเร็จสมหวัง จึงเกิดพลังดึงดูดสิ่งที่ดี ประกอบกับศิลปะในการพูดโน้มน้าวจิตใจคน เขาจึงมีสาวกติดตามจำนวนไม่น้อย เชื่อในสิ่งที่เขาพูด เชื่อในสิ่งที่เขาสร้างแรงบันดาลใจคนอื่น ให้เขาเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จ แต่ชีวิตมันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่มาก เมื่อพบวิบากชนิดที่ไม่คาดฝัน คนเหล่านี้จะผิดหวังมาก เพราะเคยตั้งอยู่กับการเป็นผู้นำความคิดของคนอื่นมาก่อน ไม่มีอะไรดีและประเสริฐและเป็นกำลังใจ สร้างปัญญาได้รอบด้านเท่าวิปัสสนากรรมฐานอีกแล้ว คือหลักธรรมของพระพุทธองค์ ถ้าเราจับทางได้ มันไม่มีอะไรซับซ้อน แค่ต้องอดทนฝึกปฏิบัติต่อไป ปฏิบัติให้ถึงธรรม จึงจะเข้าใจชีวิต และเราจะกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณ เราจะกลายเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเอง ดังนั้นอย่าเอาความหวังไปฝากไว้ที่กับคนอื่น บางทีแล้วเรานั่นแหละที่ที่จะต้องเป็นผู้ที่ช่วยเหลือตนเอง เป็นนักจิตวิทยานำทางตนเอง ไปสู่การพัฒนาจิตใจที่ซื่อที่ถูกทางและอิสระและคืนอิสระภาพให้กับจิตใจของตัวเราเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ